บทบาทของนักกายภาพบำบัดในระบบหายใจหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยทั้งสี่ด้านด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือโรคอื่นๆที่อาจจะเกิดตามมานะคะ ส่วนที่สามคือเรื่องของการรักษาค่ะ รักษาภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นผู้ป่วยที่ไม่สามารถร่อนระบายเสมหะได้นะคะ ส่วนที่สี่คือเรื่องของการฟื้นฟูค่ะ เราจะดูแลในเรื่องของฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้คนไข้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นผู้ป่วยโรคหัวใจหรือผู้ป่วยที่มีภาวะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยภาวะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ หรือผู้ป่วยโรคปอดอื่นๆที่มีภาวะหรือมีความไม่สามารถในการที่จะร่อนระบายเสมหะเองได้นะคะ นักกายภาพบำบัดเราก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของการร่อนระบายเสมหะค่ะ ด้วยการเคาะปอดนะคะ หรือการสั่นปอดค่ะ เราเวลาเราสั่นปอดนะคะ เราก็จะสามารถทำได้ในหลายท่าทางนะคะ เช่นท่านอนหงายหรือท่านอนตะแคงค่ะ เวลาที่เราเคาะค่ะ มือนักกายภาพบำบัดจะทำให้เป็นอุ้งมือนะคะ เพื่อให้เคาะแล้วผู้ป่วยไม่เจ็บนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเคาะลงไปบนบริเวณทรวงอกนะคะ เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ วนเป็นวงกลมหรือขึ้นลงสลับไปมานะคะ โดยให้ความเร็ว หนึ่ง วินาทีเนี่ยสองครั้งด้วยกันค่ะนอกจากนี้ค่ะ ที่กนกคลินิกกายภาพบำบัดของเรานะคะ ก็ยังดูแลในเรื่องของโปรแกรมการออกกำลังกายให้กับผู้ป่วยในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งโรคอ้วนค่ะ ผู้ป่วยทุกคนที่มาที่นี่นะคะ จะได้รับโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมและเฉพาะเจาะจงให้กับผู้ป่วยคนนั้นๆนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายที่เหมาะสมและถูกต้อง จะทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะต่อไปค่ะจะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ค่ะ หรือผู้ที่ต้องการที่จะเพิ่มฟิตเนสให้กับตัวเองนะคะ อย่างแรกค่ะจะเป็นเรื่องของการทำให้หัวใจและปอดทำงานได้ทนทานยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการเดินนะคะ หรือเดินเร็วหรือวิ่งนานประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะคะ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการออกกำลังกายโดยมีแรงต้านค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์นะคะ เช่นถุงทรายค่ะ นะคะ หรือยางยืดนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายโดยมีแรงต้านค่ะ จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะท่าสุดท้ายค่ะจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะการเพิ่มความยืดหยุ่นเนี่ยจะช่วยทำให้เราป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ค่ะ เหยียดขาค่ะให้รู้สึกแค่ตึงนะคะ นะคะ ซึ่งการยืดกล้ามเนื้อนะคะจะทำประมาณในท่าหนึ่งเนี่ยทำประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะทำ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย หกถึงแปด สัปดาห์ค่ะจะทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะสังเกตได้โดยที่ผู้ป่วยนะคะจะเหนื่อยน้อยลงกล้ามเนื้อจะมีขนาดใหญ่ขึ้นระบบการเผาผลาญนะคะดีขึ้นน้ำตาลและความดันควบคุมได้ดีขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมควรจะต้องได้รับการประเมินและคำแนะนำอย่างถูกต้องจากนักกายภาพบำบัดวิชาชีพค่ะ